เล่าข่าวเด่น เน้นข่าวดี กับรายการเวทีคนตรัง กับเจ้านางยอยศพร สวท.ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
ช่วงนี้กับเล่าข่าวเด่นนะคะเริ่มต้นกันที่ครม.มีมติเห็นชอบการปรับเพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศค่ะบางจังหวัดก็ได้เพิ่มมา8บาทแล้วก็สูงสุดถึง22บาทกันเลยทีเดียวค่ะเมื่อวานนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้รับทราบประกาศคณะกรรมการค่าจ้างเรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำฉบับที่11โดยมีมติอนุมัติให้เพิ่มอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำทั่วประเทศระหว่าง8ถึง22บาทต่อวันอยู่ที่328ถึง354บาทต่อวันค่ะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่1ตุลาคม2565เป็นต้นไปทั้งนี้ในการพิจารณากำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำคณะกรรมการได้คำนึงถึงดัชนีค่าครองชีพอัตราเงินเฟ้อมาตรฐานการครองชีพต้นทุนการผลิตราคาของสินค้าและบริการความสามารถของธุรกิจผลิตภาพแรงงานผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือ GDP แล้วก็สภาพทางเศรษฐกิจและสังคมก็แบ่งเป็นอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำปี 2565 สูงสุดที่354 บาทต่อวันมีแค่3จังหวัดก็คือชลบุรีภูเก็ตแล้วก็ระยองด้วยค่ะนะคะดิฉันนี่ดีใจมากเลยเพราะว่าลูกอยู่ที่นั่นนะคะ <laughs> ก็ได้อัตราค่าจ้างขั้นต่ำแสดงว่าเงินเดือนลูกนี่ก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยหลายๆคนก็ดีอกดีใจเนื่องจากค่าครองชีพในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ปรับตัวสูงขึ้นอะไรอะไรก็แพงใช่ไหมคะดังนั้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะคะก็สมควรที่จะปรับได้แล้วเช่นเดียวกัน3จังหวัดนะคะที่ได้354บาทก็คือชลบุรีภูเก็ตและระยองและก็อัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะคะคุณผู้ฟังคะที่ได้353บาทคือต่ำมาแค่บาทเดียวต่อวันนะคะมี6จังหวัดคือกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการและก็สมุทรสาครอัตราค่าจ้าง345บาทต่อวันมี1จังหวัดคือฉะเชิงเทราอัตราค่าจ้าง343บาทต่อวันมี1จังหวัดคือพระนครศรีอยุธยาอัตราค่าจ้าง340บาทต่อวันมี14จังหวัดค่ะนะคะก็มีกระบี่ขอนแก่นเชียงใหม่จังหวัดตราดนครราชสีมาปราจีนบุรีพังงาลพบุรีสงขลาสระบุรีสุพรรณบุรีสุราษฎร์ธานีหนองคายและอุบลราชธานีอัตราค่าจ้าง338บาทต่อวันมี6จังหวัดคือกาฬสินธุ์จันทบุรีนครนายกมุกดาหารสกลนครและสมุทรสงครามอัตราค่าจ้าง335บาทต่อวันมี19จังหวัดค่ะซึ่ง นะคะ ก็มี กาญจนบุรี ชัยนาท นครพนม นครสวรรค์ บึงกาฬ บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ พะเยา พัทลุง เพชรบุรี พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย สระแก้ว สุรินทร์ อ่างทอง และอุตรดิตถ์ ทีนี้ใน 22 จังหวัดที่มีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำอยู่ที่ 332 บาทต่อวัน อันนี้รวมจังหวัดตรังของเราอยู่ด้วยค่ะ ก็มีกำแพงเพชร ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย ตรัง ตาก นครศรีธรรมราช พิจิตร แพร่ มหาสารคาม แม่ฮ่องสอน ระนอง ราชบุรี ลำปาง ลำพูน ศรีสะเกษ สตูล สิงห์บุรี สุโขทัย หนองบัวลำภู อำนาจเจริญ และอุทัยธานี ส่วนค่าจ้างขั้นต่ำ 328 บาทต่อวันมี 5 จังหวัด คือนราธิวาส จังหวัดน่าน ปัตตานี ยะลา และอุดรธานีค่ะ อย่างไรก็ตามในการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำอยู่บนพื้นฐานความเสมอภาค และรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายทั้งฝ่ายลูกจ้างและฝ่ายนายจ้างนะคะ ซึ่งจังหวัดตรังของเราก็มีการประชุมติดตามเรื่องนี้กันมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการเสนอเรื่องนี้นะคะ จนกระทั่งนำเข้าสู่ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรี ก็เป็นที่ยอมรับร่วมกันทุกฝ่ายแล้ว เพื่อให้นายจ้างเนี่ยก็สามารถประกอบธุรกิจอยู่ต่อไปได้ และลูกจ้างก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เหมือนกัน พร้อมเชื่อมั่นว่าจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ หรือว่าจะมีผลทำให้อัตราเงินเฟ้อราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น จนส่งผลกระทบต่อภาวะการครองชีพของประชาชนโดยทั่วไปค่ะนะคะ นี่ก็เป็นมติครม.มติแรกนะคะ ที่ออกมาเมื่อวานนี้